สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเนื้อหาหนังสือดีๆ สุขหรือทุกข์อยู่ที่เราคิด เป็นหนังสือที่ดีมากเลยครับ มันทำให้เราแบบมีมุมมอง มีแนวคิดที่กว้างออกไป ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากๆเลยครับ ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันแนะนำเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านดูนะครับ เผื่อมันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ต้องขอให้เครดิตผู้เขียนก่อนเลยนะครับ พระอาจารย์อธิบดีอธิปัญโญภิกขุนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่เขียนหนังสือดีๆเล่มนี้นะครับผม ก็ต้องขออนุญาต เอาเนื้อหามาเผยแพร่ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม เป็นวิทยาทานนะครับผม ซึ่งผมก็คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ
วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผม หัวข้อวันนี้ก็คือ จงมองโลกตามความเป็นจริง วันนี้เราอาจจะเป็นทุกข์ใจอยู่กับโรคร้ายที่กำลังประสบอยู่ แต่พยายามฝึกคิดให้ถูกต้อง มองโลกให้กว้างออกไป มองตามความเป็นจริงที่ปรากฏขึ้นให้เห็น คือเราไม่ได้เป็นทุกข์อยู่คนเดียว ในโลก คนอื่นๆ หรือคนทั้งโลก เขาก็เป็นทุกข์เช่นเดียวกับเรา แต่ต่างกันแค่เรื่องราวที่ทำให้ทุกข์เท่านั้น เราอาจจะทุกข์ใจอยู่กับเรื่องโรคร้าย ส่วนอีกหลายคนกำลังทุกข์ใจอยู่กับเรื่องธุรกิจล้มละลาย หนี้สินท่วมตัว เล่นหุ้นโดนโกง ยศถูกปลด หมดอำนาจ ผัวมีเมียน้อย เมียนอกใจ ลูกชายติดยา ลูกสาวติดเพื่อน ไม่ยอมกลับบ้าน และอีกหลายๆเรื่อง ที่ทำให้คนในโลกต้องทุกข์ใจ ฉะนั้นเราอย่าคิดว่าเราเป็นทุกข์คนเดียว เพื่อนมนุษย์ทั้งโลกเขาก็ทุกข์เช่นเดียวกับเรา ก็จบไปแล้วนะครับผมกับ อี พี นี้
สุดท้ายนี้ เพื่อนๆที่พี่ท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาพูดคุยได้นะครับผม เดี๋ยวก็จะเข้ามาตอบคุยกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม มีอะไรที่มันไม่ดีอยากให้เปลี่ยนแก้ไขก็แนะนำบอกสอนได้นะครับ ผมก็จะเอามาพัฒนาแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ